สวัสดีค่ะร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ
ตัวนี้แถมฟรีครับ
ตัวนี้แถมฟรี
ครับ
อ่ะโอเคเจ๊จัดให้อ่ะวันนี้นะคะเจ๊โหดมาจัดโปรโมชั่นอ่ะปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียวสี่นิ้วนะคะน้ำเข้าทางเดียวนะคะสี่นิ้วนี่ หัวปั๊มสี่นิ้วเพลายาวสี่เมตรนะคะ พร้อมแท่นแล้วก็มีมูเล่ให้แล้วนะคะนี่เปลี่ยนเป็นมูเล่หน้าแปดให้แล้วนะคะเพราะว่าเราใช้กับเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กเราต้องเปลี่ยนมูเล่เป็นหน้าแปดนะคะสายส่งน้ำนี่เป็น พี อี สีขาวนะคะความยาวอยู่ที่ยี่สิบเมตรแล้วก็แท่นมีแท่นแล้วก็แถมสมอบกให้สี่ตัวนะคะแถมให้ครบชุดแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่แถมจระบีให้แล้วนะคะหนึ่งกระปุกนะแถมจระบีให้แล้วนะคะหนึ่งกระปุกนะแถมจระบีให้แล้วนะคะหนึ่งกระปุกนะคะสุดยอดร้านเราแถมให้ครบจะได้จบไปใช้ไปถึงบ้านใช้งานได้เลยเข็มขัดจะเป็นสแตนเลสนะคะเข็มขัดสแตนเลสให้หนึ่งวงอ่ะโยนมา แล้วก็น้ำมัน อ่ะแล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันเครื่อง สี่ที ของ Honda เลยเราแถมให้นะคะอ่ะชุดนี้แล้วก็มีสายพาน ล่องฟันอ่าสายพานล่องหยักนะคะนี่ของมิตซูบิชิเลยนะคะให้สองเส้นเราแถมแต่ของดีให้นะคะชุดนี้นะคะลูกค้าซื้อในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดปั๊ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้แท่นได้มูเล่ตามนี้ครบเลยนะคะ แถมฟรีเครื่องยนต์ เค โอ เค นะคะตัวนี้เครื่องยนต์ เจ็ดจุดห้า แรงม้าราคาเดิมเป็นท่อซิ่งนะคะเป็นเป็นเครื่องยนต์เรือท่อซิ่งนะคะเสียงดังแป๊ด แวดแสบแก้วหูอยู่ในกลางนานี่รู้เลยว่าเครื่องดับหรือเครื่องทำงานอยู่นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะสามารถใช้ได้ทุกจังหวัดนะคะ เจ็ดจุดห้า แรงม้าเบนซินนะคะมูลค่าเครื่องแถมฟรีราคา สามพันเก้าร้อย บาทใครจัดชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้แถมฟรีนะคะตัวนี้เครื่องยนต์หนึ่งตัวเลยจัดเลยค่ะช่วงโปรสิ้นปีมีจำนวนจำกัดนะคะเครื่องยนต์เราเหลือแค่สองตัวสุดท้ายใครไวได้ก่อนไปจัด ทักไลน์อย่างเดียวนะคะทักไลน์โปรโมชั่นนี้ทักไลน์ร้านใหม่นะคะถ้าทักทางแชท ก็คือได้ราคาปกตินะคะถ้าจะเอาโปรนี้ให้ทักทางไลน์ Official ไลน์ใหม่เจ๊เท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตรจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกานอกเวลาทำงานหรือวันหยุดงดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ